สวัสดีครับ ผมช่างก๊อฟจากร้านบ้านช่าง diy ชัยนาทนะครับ วันนี้นะครับ ก็ มาทำ ตัวอย่างหนึ่งตัวอย่างนะครับสำหรับวิธีการต่อช่องสัญญาณ sub out ไปใช้นะครับสำหรับ gemaudio เอ็ม หกสิบ นะครับ สำหรับตัวนี้เนี่ย หลายๆท่านก็เรียกร้องกันเข้ามานะครับว่าช่วยทำให้ดูหน่อยนะครับว่าต่อ sub out เอาไปใช้เนี่ยต่อยังไงนะครับ จุดไหนคือจุดที่จะต้อง ต่อเอาไปใช้งานได้นะครับ เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้นะครับ เวลามีไม่เยอะนะครับ มีเวลาไม่เยอะแล้วก็เดี๋ยวจะทำแบบเอาเอาให้แบบง่ายที่สุดละกันนะครับ เอาแบบง่ายที่สุดเลยก็คือ แบบ เรียบๆง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์อะไรเยอะแยะนะครับ ไม่ต้องเอาอะไรเยอะแยะก็คือผมจะชี้จุดให้เลยละกันนะครับ ว่าจุดอะไร ส่วนวิธีการต่อเนี่ยมันก็มีหลากหลายวิธี เอาเป็นว่าวิธีที่ผมแนะนำไปก็คือเป็นอีกหนึ่งวิธีที่พอใช้ได้แล้วกันนะครับ เอาเป็นวิธีที่ไม่ต้องหาอุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมมากมายนะครับ ก็มีสายชิลแบบนี้หนึ่งเส้นนะครับ มันก็จะมีสองสายนะครับ มีสองสาย มันก็จะมี สายสัญญาณเนี่ยจะเป็นสองเส้นนะครับ ขาวกับแดงแล้วก็ดำก็จะเป็นกราวนะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็มันก็จะเป็นตัวปลั๊กที่จะเอาไปเสียบนะครับ วิธีวิธีนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับ แต่ว่าไม่ใช่เป็นวิธีที่ดีที่สุดนะครับ แต่ว่าเอาเป็นแค่ว่าพอใช้งานได้ไปก่อนนะกันนะครับ ก็คือ กรณีที่เราไม่ได้มีเครื่องไม้เครื่องมือหรืออุปกรณ์อะไรเยอะแยะนะครับ เอาวิธีนี้ไปใช้ก็ได้นะครับ แต่ว่าต้องบอกก่อนนะครับ เป็นวิธีที่ไม่ได้ดีที่สุดนะครับ เป็นวิธีการ ทำแบบง่ายๆนะครับ โดย สัญญาณสองเส้นเนี่ยขาวแดงเนี่ยผมจะทำการมัดรวมนะครับ มัดรวมกันนะครับ โดยปกติแล้วเราจะต้องผ่าน R ผ่าน C นะครับ แต่ทีนี้ ว่าหลายๆท่านหลายคนไม่ไม่ได้มีเครื่องมือไม่ได้มีอะไรพวกนั้น อยาก อยากจะทำให้มันได้เหมือนกันก็ก็เดี๋ยวเอาตามนี้เลยแล้วกันนะครับ ส่วนวิธีที่มัน ที่มัน สูงขึ้นไปกว่านั้น ก็เดี๋ยวค่อยไม่ว่ากันในในในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ อันนี้เป็นเป็นแค่หนึ่งวิธีที่ ทำให้เอาไปต่อใช้งานกันก่อน ก็หลังจากที่ที่เรา บัดกรีนะครับ สายสัญญาณเข้าหากันอย่างนี้แล้วนะครับ นะครับ เพื่อที่จะเอาไปต่อใช้งาน จุดที่เราจะจ้ำเอาเอาสัญญาณออกไปใช้ก็คือจุดตำแหน่งนี้นะครับ นี่ จุดนี้นะครับ นี่จุดนี้จุดนี้นะ จุดนี้จะเป็นสัญญาณที่ผ่าน R ออกมาแล้วนะครับ จุดนี้นะครับ จุดนี้ที่เราจะต่อไปใช้งาน ส่วนกราวเราก็ต่อเอากับตรงขาสี่ของ op amp นะครับ จุดนี้จะเป็นกราว จุดนี้จะเป็นสัญญาณนะครับ จริงๆก็ต่อได้หลายแบบ ก็คือผมเอา เอาแบบเนี้ยให้ดูก่อน มันจะได้ง่ายสำหรับคนที่ไม่ได้มีอุปกรณ์อะไรเยอะแยะนะครับ ขอแค่ให้มันใช้งานได้ไปก่อนนะครับ เราก็บัดกรีตะกั่วลงไปก่อนนะครับ ตามจุดสองจุดที่ผมบอกไปนะครับ ก็คือกาวหนึ่งจุดแล้วก็สัญญาณหนึ่งจุดนะครับ เราก็ต่อ ต่อเข้าไปตามตามนี้นะครับ อาจจะต้องมีเครื่องมือพิเศษช่วยนิดนึงนะครับ อาจจะต้องมีแหนบมีอะไรคีบเพราะว่ามันเล็กนะครับเอ่อจุดจุดกราวเนี่ยที่เรามาต่อเข้ากับขา op amp ต้องระมัดระวังให้ดีนะครับ อย่าให้ตะกั่วมันล้น ล้นข้ามไปหาขาอื่นของ op amp นะครับ ไม่งั้นมันจะเกิดความเสียหาย ถ้ามันเยอะเกินไปยาวเกินไปล้นเกินไปแล้วก็ตัดทิ้งนะครับ คือเราต้องเชื่อมให้มันพอดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับอ่ะนะครับ ต่อตามนี้นะครับ นี่ ต่อตามนี้ ส่วนสายเราที่เราต่อแล้วเนี่ย ให้เราพับ พับมานะครับ พับมา แล้วก็มันเหน็บไว้กับคีบระบายความร้อนอย่างนี้นะครับ เหน็บไว้เพื่อป้องกัน เพื่อป้องกัน ไม่ใช่ป้องกันอะไรหรอก ป้องกันเราทำพลาดเองกระชาก เดี๋ยวลายปริ้นมันขาดนะครับ นี่ ก็แค่นี้นะครับ เราก็ได้สัญญาณซับเอาไปต่อใช้งานได้แล้วนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับ เป็นอีกหนึ่งวิธี ซึ่งมันก็มีอีกหลายวิธีที่ดีกว่า แล้วก็ทำได้อีกหลากหลายครับ เอาเป็นว่าวิธีนี้เราเอาไปต่อใช้งานกันกันก่อนนะครับ เดี๋ยวไม่มีฟังกันเนาะ ก็ตามนี้เลยเลยนะครับ โอเค